และสำหรับวันนี้นะคะช่วงนี้นะคะเราก็ได้มาอยู่กับ นักเขาเรียกว่าอะไรธรรมชาติบำบัดนะคะ คุณนิดดาหงส์วิวัฒน์นะคะ หรือป้านิดนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านธรรมชาติบำบัดนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะป้านิด
สวัสดีค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ วันนี้เราเจอกันอีกครั้งแล้วนะคะค่ะ
ป้านิดคะ
ค่ะ
ช่วงปลายปีอย่างที่บอกว่าหลายๆคนก็จะเป็นกังวลหลายเรื่อง อย่างคุณแม่หนูเองก็เพิ่งจะไปตรวจสุขภาพมา
ค่ะ ค่ะ
พี่ดีก็ไปตรวจสุขภาพมา
ค่ะ
หลายๆคนเนี่ยพอตรวจสุขภาพแล้วก็จะเจอว่าตัวเองเป็นเนื้องอกบ้างล่ะเป็นอะไรเยอะแยะมากมาย
ค่ะ ค่ะ
เห็นบอกว่ามีเอนไซม์ซึ่งสามารถที่จะช่วยเราได้ก่อนอื่นถามก่อนเลยค่ะว่าเอนไซม์คืออะไร
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเอนไซม์เนี่ยนะมันอยู่ในทุกอณูของร่างกายเรา
ค่ะ
เซลล์ทุกเซลล์ต้องมีเอนไซม์ถ้าเขาไม่มีเอนไซม์นะหนึ่งเลยหายใจไม่ได้
อืม
นะคะย่อยไม่ทำงานหัวใจไม่เต้นเพราะเขาถึงบอกว่าเอนไซม์มันคือชีวิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าไม่มีเอนไซม์ก็คือตาย
อื
<laughs> นะคะ
มค่ะ
ทีนี้คนไม่เข้าใจจริงๆเซลล์ของเราเนี่ยเขาจะใช้โปรตีน
ค่ะ ค่ะ
ในการที่จะมาสร้างเอนไซม์
ค่ะ
ปัญหาคือปัจจุบันนี้คนเราเอนไซม์ไม่พอ
ค่ะ
พอไม่พอปุ๊บอันแรกเลยการเมตาบอลิซึมคือการย่อยอาหารเสียละ
ค่ะ
เพราะว่าการย่อยอาหารทั้งหมดใช้เอนไซม์
ค่ะ
ซึ่งมาจากตั้งแต่น้ำลาย
ค่ะ
เราจะสังเกตว่าเวลาเราเคี้ยวแป้งนานๆเนี่ยมันจะหวาน เพราะว่าแป้งเนี่ยมันกลายเป็นกลูโคสแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มันถูกเมตาบอลิซึมมันถูกย่อย
ค่ะ
พอลงไปในกระเพาะมันก็มีการย่อยจนกระทั่งถึงดูโอดีนัมแล้วก็ตรงนี้ตรงลำไส้เล็ก
ค่ะ
พอถึงลำไส้เล็กเนี่ยตับอ่อนทำงานละเขาจะส่งเอนไซม์มาหลายชนิดมากเลย
ค่ะ
เช่นโปรตีเอสย่อยโปรตีน
ค่ะ
ไลเปสย่อยไขมันอะไมเลสย่อยแป้ง มันจะต้องลงมาหมด
ค่ะ
นี่ปัญหาเนื้องอก เกิดจากว่าและเอนไซม์มี2ชนิด
ค่ะ
ชนิดหนึ่งคือหน้าที่นะเอนไซม์เหมือนกันหมด แต่หน้าที่เขาจะต่างกันตรงที่เอนไซม์สำหรับย่อย
ค่ะ ค่ะ
กับเอนไซม์สำหรับ เมตาบอลิซึมคือเอนไซม์
สร้างเลือดเหรอคะ
สร้างเลือดก็ใช้เอนไซม์
ค่ะ
การเผาผลาญ
คือไม่ทุกอณูของร่างกายเราต้องมีเอนไซม์ไม่งั้นเราจะไม่มีพลังงาน
ค่ะ
พลังงานตั้งแต่กล้ามเนื้อจนกระทั่งการทำงานของทุกระบบมันต้องเป็นเอนไซม์ทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้พอเรากินอาหารเขาเรียกว่า
ค่ะ
dead food คืออาหารอะไรไหมไม่มีเอนไซม์คืออาหารสุกทุกชนิดไม่มีเอนไซม์เพราะเอนไซม์ถูกความร้อนแค่47องศา
อืม อืม ค่ะ
ทำลายหมดเพราะฉะนั้นพอเรากิน dead food เข้าไปปุ๊บเนี่ยร่างกายต้องย่อยพอร่างกายย่อยปุ๊บไอการทำงานของระบบไอตับอ่อนไม่พอ
ค่ะ ค่ะ
คือผลิตเอนไซม์มาไม่พอในการย่อย
ค่ะ
พอไม่พอพวกเขาจะดึงมาจากไอเซลล์ของเรา
ค่ะ
พอดึงมาอาการเป็นไงถ้าคนเอนไซม์ไม่พอนะกินข้าวแล้วจะง่วงนอนไม่สดชื่น เพราะว่าเอนไซม์ตามร่างกายมันถูกดึงมาใช้
ถูกดึงไปใช้เป็นพลังงานค่ะ
ทีนี้พอมันถึงมาใช้ไม่มากเกิดการขาดเอนไซม์
ค่ะ
เนื้องอกเนี่ยเกิดจากการขาดเอนไซม์
อ
เอนไซม์อะไรรู้ไหมืคะ
ม
เอนไซม์อะไมเลสเพราะเอนไซม์อะไมเลสเนี่ยเขาจะย่อยพวกซากของจุลินทรีย์ซากของเม็ดเลือดขาว
อืม
พอเขาไม่มีเอนไซม์พอเพียงพอที่จะย่อยมันเกิดการทับถม มันเกิดเซลล์
มันก็เลยเป็นเนื้องอกอยู่ข้างใ
มันก็เกิดเป็นเนื้องอก
โอ้โหอย่างนี้มีสิทธิ์แล้วค่ะเพราะว่าดิไม่ค่อยได้รับประทานอาหารสด
น
ใช่
แต่ว่ารับประทานแต่ว่าอาหารตายแล้วอย่าง
นั่นนะ
ที่ป้านิดแนะนำนะคะทีนี้เราจะร่างกายเราจะสามารถผลิตเอนไซม์จากอาหารชนิดใดบ้างคะ
อาหารสดตัวเดียวนะคะคือเอนไซม์นี่มาจากอะไรบ้างหนึ่งเลยอาหารสดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วต้องไม่ใช่อาหารสดมาจากต่างประเทศเช่นผลไม้
ค่ะ
import เข้ามาเนี่ย
ซาชิมินี่เรียกว่าอาหารสดไหมคะ
ซาชิมิเป็นอาหารดอง
ฮะ
อ๋อซาชิมิใช่ใช่อาหารสดของญี่ปุ่นเป็นสิ่งที่ป้าไม่กินป้าเลยจำมันไม่เคยได้
อ๋อ อ่า
คือเป็นนั่นแหละเขาบอกญี่ปุ่นส่วนหนึ่งที่เขามีพลังเหลือเฟืออะไรเนี่ยนะคนแก่อายุยืนเพราะกินพวกซาชิมิ
ค่ะ สดพวกอาหารสดปลาดิบอะไรพวกนี้นะคะ
สด ถูกต้อง ปลาดิบหมูดิบด้วยป้าไม่เคยเจอหมูดิบสยองมากเลย
ค่ะ เหรอคะ
เราไม่ชินไง
ค่ะ
แล้วก็ป้าก็ไม่กินแต่ทีนี้แม้แต่สัตว์ในบ้าน
ค่ะ
ก็เป็นโรคเหมือนเรา
ค่ะ
เพราะกินอาหารคนจริงๆแล้วสัตว์เขาต้องกินพวกเนี่ยเขาจะไปกินหญ้าเห็นไหมเวลาเขาป่วยเขาต้องการอะไรที่ช่วยเขา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หมาบ้านป้ากินเอนไซม์
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ กินครั้งนานๆครั้งกินของสดแล้วกินผักผลไม้ปั่นด้วย
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เราจะได้
เอนไซม์แหล่งเอนไซม์
เอนไซม์เนี่ยแหล่งเอนไซม์ก็คือ
ของสด
ของสดทั้งหมดนั้น
ของสด ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
ค่ะ
แล้วของผ่านกระบวนการที่เขาเรียกว่ารังสีพวกผลไม้ต่างประเทศน่ะมันผ่านรังสีเพื่อยืดเพื่อฆ่าเอนไซม์
ค่ะ อายุ ค่ะ
แล้วเพื่อให้ผลไม้นี้สดนานนะไม่เหี่ยวไม่แห้งแต่เรากินน่ะ
เหรอ
ค่ะ
เราสดน้อยเราเหี่ยวแห้งด้วยเพราะมันไม่มี
อ๋อ
เขาผ่านรังสีอะไรมาคะ
เอนไซม์แล้ว เขาผ่านรังสีฆ่าเอนไซม์
เหรอ
อ๋อเหรอคะ
ฆ่าเอนไซม์เพื่อให้ผลไม้เนี่ย
อย่างเงี้ย
สุกสวยงาม
เวลาเราซื้อผล
ยืดยืนยาว
ยืดอายุ
ไม้อะ
ใช่
ค่ะ
บางทีเราก็คิดว่าเราอยากซื้อของแพงๆให้แม่กิน
ค่ะ ค่ะ
ซื้อของแบบของแพงเท่ากับของดี
อ่า
มันไม่ใช่อีกต่อไปแล้ว
ไม่ใช่
ก็แม่เลยมีเนื้องอกขึ้นมาเลย
ค่ะ
เราควรที่จะ
อ้าว ค่ะ
เลือกยังไงอะคะว่าผลไม้นั้นดี
ค่ะ
ของสด
กับเรา
พื้นเราเลยนะ
ค่ะ
สุดยอดแล้วตัวสุดยอดเนี่ยที่บ้านปนี้ไม่เคยขาดคือกล้วยน้ำว้า
ค่ะ
ไปปลูกไว้หลังบ้านอะ
กล้วยน้ำว้านอกจากมีเอนไซม์แล้วเขายังมีตัวหนึ่ง growth hormone ซึ่งคนไม่รู้
โกรทฮอร์โมน ทำให้เป็นเด็ก
growth hormone ใช่ที่มันใช่มันทำให้เด็ก
โอ้โห เหรอคะต่อไปนี้เดี๋ยวขอเลยนะคะหวีนี้นะคะ
<laughs> มันจะซ่อมสร้างแต่ต้องกินให้เป็นต้องกินขณะที่มันเพิ่งปอกเปลือกได้ห้ามกินสุกเพราะว่าถ้ากินสุกมากๆปุ๊บเนี่ยเอนไซม์มันถูกใช้
ค่ะ เราต้องกินยังไงคะ ฮะ
ขอมาอีกทีหนึ่งสิคะ
ต้องกินขนาดแค่ปอกเปลือกได้คือมัน
สุกดิบ
just สุกอะ
เพิ่งเริ่มสุก
อ๋ออย่าให้มันสุกเกินไป
เพิ่งเริ่มสุก
อย่าให้มันเหลืองงอมเอาว่าอย่างนั้น
ห้ามใช่ใช่ถ้ามันงอมเมื่อไหร่นะเอนไซม์หมดแล้วเพราะว่าตัวเอนไซม์ไปเปลี่ยนแป้งของกล้วยให้เป็นน้ำตาล
มันเป็นน้ำตาลอย่างเดียวละ ค่ะ หรอ
คือเขาถูกใช้เอนไซม์แล้วก็ควรกินก่อนที่เอนไซม์จะถูกใช้
ค่ะ ปณิขาถ้าเกิดว่ามันดูฝืดเกินไปมันฝาดเกินไปเราเอาไปปิ้งได้ไหมคะ
หนูก็เอาสุก เอาไม่ดีเอนไซม์ตายสนิท
ก็ห้ามไงความร้อนไม่ได้ถ้าความร้อนปุ๊บ
โอ้โห
เอนไซม์ตายแต่ไม่ถ้าหนูกินฝาดเกินไปนะแปลว่ามันยังมีแทนนินก็คือยังไม่ได้ที่แ
เอนไซม์มันจะตาย
ค่ะ
ต่จริงๆถ้ากินได้ไม่เป็นไรถ้ากินไม่ได้หนูแค่ป้าสังเกตนะคือแค่ปอกเปลือกได้เนี่ยมันก็จะหวานน้อยแล้วมันก็จะไม่ฝาดเลยทีนี้ตัวที่เรานึกไม่ถึงคือมะละกอ
ค่ะ อ๋อ มะละกอเดี๋ยวนี้แพงมาก
มะละกอมีปาเป็นแต่มะละกอที่มีปาเป็นคือส้มตำมะละกอ
ค่ะ
คือมะละกอดิบ
มะละกอดิบอ๋
กับมะละกอที่เพิ่งจะ
อ
ที่เขาเรียกหามอะที่มันจะเริ่มออกสีแดงแต่เนื้ออย่างแข็ง
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นจะมีปาเปนที่น่าเสียใจคนไทยว่าเราอุตส่าห์มีวัฒนธรรมการกินส้มตำเป็นพื้นฐานแต่เรากินสกปรกอะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
คือมันใส่ของที่มันทำให้ป่วยได้ ฝรั่งเนี่ยขนเอามะละกอไปสกัดเอนไซม์มาขายเรา
ค่ะ เหรอคะ
นะคะแล้วตัวนี้
ถ้าอย่างนั้นน่ะแปลว่าเวลาเรากินส้มตำเนี่ยเราควรกินส้มตำให้มันสะอาดขึ้นแล้วเราจะได้รับเอนไซม์ที่ดีเหรอ
ค่ะ ใช่
ค่ะ
ใช่ใช่
คะ
ค่ะ
มันจะได้เอนไซม์ปาเปนซึ่งมันช่วยย่อยโปรตีนหนูสังเกตไหมเวลาเขาต้มเนื้อเปื่อยอ่ะเขาจะหั่นมะละกอดิบเลย
ยางมะละกอดิบลงไป
โยนลงไปเลยแล้วเนื้อจะเปื่อยยุ่ยเลยเพราะเขาไปย่อย
ค่ะ อ๋อย่อยเนื้อ
โปรตีน
เพราะว่ามันมี
ย่อย
ใช่
เอนไซม์เยอะ
โปรตีนค่ะ
ใช่แล้วหนูรู้ไหมว่า โปรตีเอสตัวนี้ที่เขามีอ่ะมันไปย่อยผนังของเซลล์มะเร็ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วมันไปย่อยผนังของเซลล์เนื้องอก
ค่ะ
พอมันย่อยเสร็จปุ๊บไอตัวเนื้องอกมันจะเปลือยพอเปลือยเนี่ยภูมิต้านทานจัดการได้เลย
ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าบางคนรับประทานกล้วยน้ำว้ากับน้ำผึ้งเนี่ยดีไหมคะ
คือน้ำผึ้งเนี่ยมันมีสองตัวมันมีฟรักโตส
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นตัวหนึ่งที่ก่อให้เกิดโรค
ค่ะ
คือฟรักโตสเนี่ยมันทำให้ ตับเนี่ยพอกไตรกลีเซอไรด์เป็นตับอ้วนนะคะแต่ไม่อย่าเพิ่งปฏิเสธน้ำผึ้งก็ดีกว่าน้ำตาลอย่างอื่น
เออ โอ้โหนะคะ ค่ะ ค่ะ
คือน้ำผึ้งเนี่ยมันจะกินเข้าไปร่างกายเราจะเป็นด่าง
ค่ะ
แล้วมันมีตัวหนึ่งที่เขาเรียกว่าเนี่ยป้าต้องพูดเร็วๆเวลาเหลือน้อย
ค่ะค่ะ
มันมีไอ้ตัวหนึ่งที่มันเป็น combination ของวิตามิน
ค่ะ
ที่เขาเรียกว่าโคเอนไซม์
ค่ะ
ป้าขอพูดโคเอนไซม์นิดหนึ่ง
ค่ะ
คือเอนไซม์เนี่ยมันอยู่ในร่างกายมันเป็นโปรตีนอัลบูมินชนิดหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่เอนไซม์เนี่ยเขาต้องมีผู้ช่วยผู้ช่วยเขาที่เป็นวิตามินทั้งหลายเขาเรียกว่าโคเอนไซม์
ค่ะ
ถ้ามีวิตามินเขาก็จะไปโรคนั้นโรคนี้
อืม
และอีกตัวหนึ่งที่จะต้องช่วยเขาคือ cofactor
ค่ะ
cofactor ก็คือ เกลือแร่ทั้งหลาย
ค่ะ
มันก็จะไปตามที่เขาทำงาน
อืม
เสร็จแล้วตัวนี้ป้าก็อยากพูดถึง
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยนะคือสับปะรดเนี่ยแกนสับปะรดเนี่ยจะมีเอนไซม์ที่ชื่อโบมิเลน
ไอ้ตรงกลางมันเนี่ยนะคะ
ตรงกลางที่ทิ้งกันน่ะ
ที่คนทิ้งนะคะค่ะ
ใช่ป้าน่ะตะเวนให้มอเตอร์ไซค์ไปตะเวนขอซื้อก็ได้ขอก็ได้เอาไอ้แกนสับปะรดมาเพราะว่าตัวนี้น่ะที่เขาเอาไปสกัดเอาโบมิเลนออกมา
ค่ะ ค่ะ
มาเป็นเอนไซม์ให้เรากินในแคปซูล
ค่ะ ค่ะ
นี่ป้าพูดถึงเอนไซม์เสริมนิดหนึ่งโชคดีที่ว่า เอนไซม์ไม่สามารถสกัดจากอุตสาหกรรมหรือเคมีได้ต้องมาจากสิ่งมีชีวิตเท่านั้น
อ๋อ สดสดเท่านั้น
แล้วที่
ใช่
นะคะ
เขาชอบโฆษณาว่าเออเป็นเม็ดอาหารเสริมมีเอนไซม์อะไรพวกนี้ล่ะคะ
เอนไซม์ ค่ะ
ก็นั่นแหละคือเราไม่รู้ที่มาแต่จริงๆนะของสดอยู่ต่อหน้าเราเราไปกินทำไมของเสริม
ค่ะ
คือของเสริมนี่ว่าเป็นยังไงเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่ากระบวนการที่มาถึงมือเราเขาผ่าน
จริงค่ะ
ผ่านอะไรมาบ้าง
การถ้าเขา sterilize นะเสร็จไม่มีอะไรเหลือ
ค่ะ
พูดง่ายๆก็คือว่าอะไรที่เป็นของสดกินอย่างนั้นดีกว่า
อืม
ใช่ใช่
ที่มันอยู่บ้านเราเนี่ยแหละบางคนคิดว่าโอ้ฉันต้องกินสตรอเบอรี่จากเกาหลีเรา
ค่ะ ค่ะไม่ต้อง
โอ้ย
จะต้องกินอันนู้นจากไม่ต้องเลยเอาหลังบ้าน
นะคะ อันนี้พอดีเลยไหมคะ
อันนี้พอดี
เนี่ยแหละดีที่สุด
พอดีใช่ไหมคะ
นะคะและอีกตัวหนึ่งที่เอนไซม์ได้มาคือมาจากจุลินทรีย์เพราะมันก็จะมีพวกโยเกิร์ตแต่ป้าขอบอกเลยนะว่าโยเกิร์ตอุตสาหกรรมเนี่ยเขาฆ่าหมดแล้วจุลินทรีย์ก็
นี่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ้าว
ไม่มีเพราะว่า
พี่ดีกลัวไม่มีเอนไซม์
ดิฉันกลัวไม่มีเอนไซม์เพราะดิฉันเจอไปสองติ่งเหมือนกันค่ะต้องกินนะคะ
ไปเจอเนื้องอกเหมือนกันเหรอ
ถ้ามีโอกาสกินนะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ดีที่สุด
เจอเนื้อเหมือนกัน อืม
สับปะรด
แต่ตัวนี้ต้องไม่ใช่สีนี้ต้องไม่ใช่สีนี้
กล้วยมะละกอ ส้มตำก็ดีหนูขอถามหน่อยว่าส้มตำ
ค่ะ
อืม
กินยังไงให้กินแบ
ให้สะอาด
ถ้าหนูจะไป
บดี
ค่ะ
ให้แม่นะกินนะป้าขอบอกว่าทำน้ำส้มตำเอง
หืม
ง่ายมากง่ายมากหนู
ฮะ อ๋อทำน้ำส้มตำเอง
ใช่คลุกกับส้มตำ
ค่ะ
ค่ะ
แล้วหนึ่งเลยคืออะไรไหมมะขามเปียก
มะขามเปียก
สุดยอดมะขามเปียกนี่สุดยอดของอาหารสองเกลือขอเกลือดอกเกลือนะขอ
ค่ะ
ค่ะ
ดอกเกลือนะคะซึ่งมันจะเป็นเกลือที่ออร์แกนิกสะอาดที่สุด
อืม อืม
สามน้ำตาลต้องเป็นน้ำตาลทรายที่ไม่ใช่น้ำตาลทรายแดงน้ำตาลทรายที่ไม่ฟอก
อืม
นะคะหรือถ้าไม่มีเลยน้ำผึ้งก็ได้
อืม
ตีเป็นน้ำไอ้ตัวนี้ถ้าชอบพริกก็ประมาณครึ่งเม็ดพอ
ทำไมเราถึงไม่ใส่
ค่ะ
นะคะ
มะนาวอะคะ
มะขามมันเปรี้ยวแล้วค่ะ
อ๋อแล้วนี่ไงคะทำไมถึงต้องเอามะขามมาแทนมะนาวอะคะ
มะขามเปรี้ยว เพราะว่าคืออย่างนี้ตัวมะขามเนี่ยนะมันช่วยเรื่องกระบวนการย่อยทั้งหมด
ขับถ่ายด้วยอ๋อค่ะ
ขับถ่ายด้วยแล้วก็ผิวพรรณด้วย
ค่ะ
คือในตัวสารอาหารเขามีพอสมควร
ค่ะ
แต่มะนาวก็โอเค
ค่ะ
นะคะได้ทั้งสองแต่ก็อย่าใช้เกลือห้ามใช้ซอสอุตสาหกรรมเด็ดขาด
ดอกเกลือ
นะคะ
หมายความว่าที่พูดมาเนี้
ดอกเกลือมันจะเป็น
ค่ะ
ยเนื่องจากว่าส้มตำซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่ดีของประเทศไทย
ค่ะ
มีเอนไซม์แบบธรรมชาติอยู่เยอะมากๆแต่กระบวนการทำส้มตำที่เราเห็นกันอยู่ตามท้องถนนบางทีเนี่ยเราทำแบบง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
มะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำปลาเอยน้ำตาลเอยมันไม่ดีกับ
น้ำตาลขาว
ไม่ดี
น้ำตาลค่ะ
สุขภาพ
เปล่าคือน้ำปลาที่ใช้น้ำตาลที่ใช้มันมักจะเป็นเขาเรียกว่าสารปรุงแต่งรสซึ่งมันมาจากอุตสาหกรรมไม่ดีทั้งนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ที่แม่ป่วยที่ป้าเน้นไงถ้าแม่ป่วยเนี่ยทำของเราเองขึ้นมาแค่เนี้ย
ค่ะ ค่ะ
บ้านป้าเนี่ยเขาจะบอกเลยขอส้มตำป้านี้ก็เหมือนสลัดมะละกอนั่นแหละ
ค่ะ
แล้วก็ใส่นี่หั่นเป็นชิ้น
ตรงก้านมันตรง
ผสม
เดี๋ยว
แกนมันแกนสับปะรดเหรอคะ
แกนสับปะรดดีที่สุดแต่ถ้ามันมีน้อยนะ
โอ้โหต่อไปนี้ ค่ะ
ก็เนื้อด้วยแกนด้วยปนกัน
ค่ะ
และอันนี้คืออะไรคะอัน
นะคะ
ค่ะ
นี้
นี่คือเอนไซม์จากจุลินทรีย์
ค่ะ
นะคะเอนไซม์ตัวนี้เนี่ยนี่ตัวนี้คือตัวแม่ของเอนไซม์ที่มันเกิดขึ้นถ้าป้าทำกินเองนะป้าจะใส่มาด้วย
อือฮึค่ะ
ถ้าป้าทำขายนะป้าก็กรอง
ค่ะ
แต่ถามว่าลูกน้องป้ามันรู้ดีมันจะต้องเอามาดูก่อนมีไหมมีแม่เอนไซม์เอาด้วย
อ๋อเหรอคะ
นะคะเดี๋ยวป้าเอามา
อันนี้เราทำยังไงอันนี้ทำยังไง
อันนี้เนี่ยนะเขาจะใช้ผักผลไม้
ค่ะ
หมักนะคะหมักจนกระทั่งเกิดเอนไซม์ซึ่งมันจะใช้เวลาค่อนข้างนานแต่ก็คือของป้าเนี่ยมันนานเพราะว่าป้าได้รับมรดกมา8
ค่ะ
ปี นะคะ 8 ปีนี่ก็ยกให้เขาแต่ป้าคิดว่าทำจริงๆคงไม่ถึงแต่1
อืม
ปี over แน่นอน
อื
นะคะพอมันมีการสร้างคือจุลินทรีย์เข้ามากินผลไม้เสร็จเขาก็จะ
มค่ะ
ย่อยพอเขาย่อยเนี่ยเขาจะผลิต2ตัวตัวหนึ่งคือกรดอินทรียสารตัวที่2คือเอนไซม์
ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่3อาหารพวกนี้มันเป็นโปรไบโอติกด้วยที่จริงเรื่องโปรไบโอติกก็น่าสนใจ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องจุลินทรีย์
ตอนนี้เวลาของเราใกล้จะหมดแล้วคุณผู้ชมท่านไหนที่มีคำถามอยากจะสอบถามเพิ่มเติมเข้าไปที่ Facebook นารีกระจ่างไทย PBS แล้วก็ฝากข้อความเอาไว้นะคะเดี๋ยวจะขอทีมงานว่าเอาป้านิดมาอีกนะแค่นี้มันไม่พอจริงๆยังไม่ทันแตะถึงไหนเลย
ค่ะ เนาะสนุกมากเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ค่ะ
นะคะก็ฝาก่เอาไว้วันนี้นะคะสรุปก็คือว่า
ใช
อะไรก็ตามที่รับประทานเนี่ยเลือกรับประทานอาหารหรือว่าผักผลไม้ที่สด
ค่ะ ค่ะ
ไปขอฝากนิดหนึ่งเคี้ยวให้ละเอียดด้วยนะ
ค่ะ
เ
เคี้ยวให้
อ๋อ
พราะว่าช่วงของการเคี้ยวนี่สำคัญมาก
ละเอียด ค่ะ
ยิ่งเคี้ยวละเอียดนะไอ้ผนังของเซลล์
ค่ะ
ที่เรากินอาหารที่เรากินเข้าไปมันจะแตกตัว
ค่ะ
พอมันแตกตัวปุ๊บเอนไซม์นี่มันจะออกมาแล้วก็
อ๋อกับน้ำลายนะคะค่ะ
พวกวิตาใช่ใช่ค่ะ บางคนกินสามคำกลืนนี่โอ้โหอันตรายมาก
อืม
ค่ะเพราะ
ค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยผักผลไม้สด ดีกับสุขภาพนะคะแล้ว
ค่ะ
ดีมาก
ก็เคี้ยวให้ละเอียดนะคะ
ให้ละเอียด
ค่ะ
แล้วก็พยายามหลีกเลี่ยงอะไรที่มันจะไม่ดีกับสุขภาพของเราวันนี้ต้องขอขอบคุณป้านิดมากๆเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
อย่าเพิ่งไปไหนนะเรามีเรื่องต้องคุยกันอีกเยอะเลยค่ะป้าคะ
เหมือนกันเลยค่ะว่า